วันนี้ผมก็จะพามาที่แปลงข้าวญี่ปุ่นโคชิฮิคารินะครับ วันนี้ก็จะมา ปักดำนานะครับ ก็จะ ผมสังเกตดูเวลาเวียดนามเขา ดำนานะครับเขาจะทำ ตรงแถวแถวนี้ เขาจะไม่ใส่กล้า แค่ต้นเดียวนะครับเขาจะใส่ทีละ6 7 8เลยนะครับ แต่ตรง เขาจะเว้นช่องไว้นะครับแต่ตรงแถว แนวยาวเขาจะทำเป็นถี่ๆนะครับ เขาจะถี่ๆประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ เขาทำเป็นแถวนะครับ เวลาแตกกอมามันก็จะดูสวยงามนะครับ แล้วก็จะเอาหญ้าก็เอาง่ายนะครับ ก็ทำเป็น เราไม่ต้อง ใช้ เชือกอะไร วัดเลยนะครับ ก็ดำให้มันเป็นแถวแถวเฉยๆ เวลาแตกกอมามันก็จะดูสวยงามนะครับ สำหรับข้าวญี่ปุ่นเราก็จะดำช่วง เดือนสิงหานะครับเพราะว่า ถ้าดำพร้อมกับข้าวที่มีอายุเยอะๆเขาจะออกรวงก่อนนะครับแล้ว นกก็จะมารุมกินของเรานะครับ พอเราดำช่วงเดือนสิงหา ข้าวญี่ปุ่นก็จะออกรวงพร้อมกับข้าวนาปีนะครับ เราก็จะ หมดภาระเรื่องนกนะครับ เดี๋ยวมารอชมตอนออกรวงนะครับ